สวัสดีครับ มื้อนี้สิพามาตามหาต้นไม้ชนิดหนึ่งที่เขากำลังเป็นกระแสแฮงอยู่ครับเดี๋ยวนี้ คือว่าเขาตามหากันหลายครับ ในช่วงนี้ครับ ถ้าว่าเบิ่งอยู่บ้านน่าจะมีครับ ผมว่าเคยเห็นคุ้นๆ ว่าเขาได้ปลูกไว้อยู่นะในกระถางครับ มันจะเป็นต้นหยัง ไปเบิ่งเลยครับ โอ้ นี่ครับ นี่ เห็นแล้วครับ นี่ครับ นี่กำลังเป็นกระแสเลยครับ ในตอนนี้ต้นไม้ครับ กำลังเป็นกระแสเลยครับ ครับ เบิ่งครับผม เบิ่งกันชัดๆ ครับ ครับผม กำลังเป็นกระแสเลยครับในช่วงนี้ ครับ ครับผม นี่คือบอนครับ บอนสี บอนสีจีนครับ งามบ่ครับ กำลังเป็นกระแสแฮงครับ นี่นะครับ บอนสีงามๆ เลยครับ กำลังเป็นกระแสกันอยู่ครับช่วงนี้ ผมมีอยู่ต้นหนึ่งครับ กระถางหนึ่งพอดี ก็เลยถ่ายให้น้องเบิ่งครับผม ครับ บอนสีที่เขากำลังเป็นกระแส กำลังเป็นกระแสกันอยู่ครับ ช่วงนี้ครับ ครับ บอนสีจีนครับ กำลังเป็นกระแสครับ ครับผม บอนสีครับผม กำลังเป็นกระแสกันครับช่วงนี้ ครับผม ผมมีอยู่กระถางหนึ่ง กำลังเป็นกระแสมาแรงเลยครับเดี๋ยวนี้ บอนสีงามๆ ครับผม ตลาดกำลังต้องการครับ ราคา ผมไปเช็คราคามาเบิ่ง ก็ 1,500 ถึง 10,000 ครับผม ครับผม ผู้ใดมีเก็บไว้ดีๆ ครับผม บอนสีงามๆ กระแสกำลังมาแฮงครับ